เนื่องจากเป็นซีซั่นสุดท้ายของ The Walking Dead แล้วนะครับ และเรื่องราวของตัวละครมากมายก็กำลังจะจบลงไปด้วย และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงชะตากรรมของโรซิต้าด้วยเรื่องราวใน The Walking Dead ซีซั่นที่ สิบเอ็ด ที่อาจจะทำให้โรซิต้ามีชะตากรรมคล้ายกับตัวละครในยุคแรกๆใน The Walking Dead Comic ในตอนที่ผู้ว่าบุกเข้ามาโจมตีที่คุก และดูเหมือนว่ามันจะเป็นจุดจบที่โหดเหี้ยมมาก และมันอาจจะเกิดขึ้นกับเธอ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกัน ขอคนละสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปเนี่ย ท่านจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกเลย เอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ Let's go ใน The Walking Dead Season ที่ สิบเอ็ด มันมีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มของ Risper จะบุกเข้าโจมตีเมืองอเล็กซานเดรีย และทำการสังหารผู้คนอย่างโหดเหี้ยม พวกเขาต้องการที่จะฆ่าทุกคนในนั้น และที่นั่นก็มีแกเบรียล โรซิต้า และเบบี้โคโค่อาศัยอยู่ ซึ่งมันคล้ายกับ The Walking Dead Season ที่ สิบ ตอนที่ สิบ ที่เบต้าเนี่ยได้มาแทรกซึมเข้าไปในเมืองอเล็กซานเดรีย โดยที่โรซิต้าพยายามปกป้องบ้านของเธอ แม้ว่าชาวอเล็กซานเดรียหลายคนยอมจะปล่อยให้ซอมบี้เข้ามาทำลายมัน เพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันมีจำนวนมากเกินไป และในครั้งนี้กลุ่มของลิสเปอร์ที่มี สิบเอ็ด คน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยขนาดตัวเท่าๆกับเบต้าเลย และนี่ก็คือส่วนหนึ่ง พวกเขาอาจจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ก็ได้ครับ ไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ในการปะทะกับกลุ่มลิสเปอร์ในครั้งนี้ มันอาจจะต้องมีตัวละครตัวใดตัวหนึ่ง ที่ทำให้เรื่องราวของพวกเขาต้องจบลง ฉะนั้นเราจะมาดูฉากนี้กันใน issue ที่ สี่สิบแปด หรือ The Walking Dead Comic เล่มที่ สี่สิบแปด ที่เราจะเห็นว่าริก คาร์ล ลอรี่ และจูดิธที่กำลังจะหนีออกจากคุกหลังจากการโจมตีของผู้ว่า ซึ่งในซีรีส์ริกกับลอรี่ในตอนนั้นจะคล้ายบทของแกเบรียลและโรซิต้าในซีซั่นหลังๆ และนี่คือเรื่องราวใน comic ริก คาร์ล ลอรี่ ที่กำลังจะหนีจากการโจมตีของผู้ว่าในคุก และในตอนนั้นผู้ว่าเริ่มจะเข้ามาใกล้แล้ว ทำให้พวกเขาต้องเงียบ ริกบอกว่าพวกมันเนี่ยเข้ามาใกล้แล้วนะ ฉะนั้นถ้าเราอยู่ในที่โล่งเนี่ยให้ทุกคนรีบวิ่งต่อไปเลยนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แผนของเราคือหนี และแผนของพวกเขาก็คือการวิ่งหนีไปที่รถบรรทุก ริกก็บอกว่ามันน่าจะเป็นแผนที่ดีที่สุดที่เราพอจะทำได้ ถ้าเราอยู่ที่นี่ เราต้องตายแน่ๆเลย และเราจะต้องออกจากประตูที่มันใกล้รถที่สุด ในตอนนี้พวกเขาได้แอบออกมาจากประตู ทุกคนเราต้องรีบไปที่ท้ายรถนะ ก่อนที่พวกมันจะเห็นเรา พวกมันยังมาไม่ถึงบริเวณนี้ และตอนนั้นริกได้สังเกตเห็นเฮอร์เชล เฮอร์เชล เฮอร์เชล ไปกัน ไปกันเถอะ เฮอร์เชลก็บอกว่า ไปกันเถอะ ทิ้งฉันไว้ที่นี่แหละ และในตอนนั้นผู้ว่าก็สั่งให้ลูกน้องตามมันไป ผู้ว่าบอกว่าพวกมันยังมีอีกเยอะมากเลย เร็ว เราต้องไปจัดการกับมัน ตอนนี้พวกเขาได้รีบวิ่งไป ไปไปไปเร็ว โรรี่ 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 โอ้ไม่ โรรี่ เอาละครับ พอหอมปากหอมคอกันนะครับ ที่ท่านได้เห็นไปเนี่ยก็คือเรื่องราวของ comic ในเล่มที่ สี่สิบแปด ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เฮอร์เชล บิลลี่ แพทริเซีย จูดิธ และลอรี่ต้องเสียชีวิต ซึ่งประเด็นนี้ เราเห็นถึงการตายของลอรี่และจูดิธ ซึ่งจากความสัมพันธ์ของแกเบรียลและโรซิต้า จริงๆมันเหมือนกับริกและลอรี่ใน comic มากเลยครับ ในซีซั่นที่สิบ โรซิต้าได้มาคุยกับแกเบรียลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอ และต้องให้ยูจีนมาช่วยปลอบ และบางทีซีซั่นนี้โคโค่อาจจะต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าพ่อก็ได้ เพราะว่าพ่อจริงๆก็คือซินดิสซึ่งซินดิสเนี่ยตายไปแล้ว ในตอนนี้แกเบรียลเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่สามารถรับมือได้ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าแกเบรียลเนี่ยกำลังเครียดอยู่ เขาไม่ค่อยใส่ใจโรซิต้าเลย แต่ว่าโรซิต้าเนี่ยเธอก็ไม่ได้กลัวตายขนาดนั้น แต่สิ่งที่เธอกลัวมันตกมาอยู่ที่โคโค่ เธอกังวลเกี่ยวกับลูกของเธอมากกว่า และอาจจะทำให้ตัวละครโรซิต้ามีจุดจบเช่นเดียวกับลอรี่ใน comic ก็ได้ครับ ซึ่งว่ากันว่าในซีซั่นนี้จะมีความโหดเหี้ยมมากกว่าซีซั่นที่ผ่านมา ฉะนั้นในตอนที่ลิสเปอร์โจมตีเมือง มันอาจจะเกิดเรื่องขึ้นเหมือนกับ comic เล่มที่ สี่สิบแปด ก็ได้ครับ มาถึงตรงนี้แล้วท่านคิดว่าโรซิต้าจะตายในซีซั่นนี้หรือไม่ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดกันหน่อยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ